จะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมในบรรดางานมีดพับที่เอาไว้ใช้แบบ ในบ้านนะมีแคมปิ้งบ้างแต่ไม่ได้หนักหน่วงมีเอาไว้ตั้งโชว์บ้างเอาไว้ดูสวยๆเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยที่ร้านของผมเนี่ยมันก็มีให้เลือกแบบหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบนะครับที่ตรงหน้านี้เนี่ยผมก็พยายามจะหยิบมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูกันในคลิปวิดีโอนี้ซึ่งแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่าสินค้าตรงหน้าเนี่ยทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นงานจีนซึ่งข้อดีของงานจีนก็คือมันจะมีเขาเรียกว่า ตังนะใน หนึ่งพัน บาทเหมือนกันเนี่ยจะสามารถเก็บงานจีนน่ะได้หลายเล่มกว่านะครับแต่ข้อเสียก็คือต้องยอมรับว่าคุณภาพเนี่ยในรุ่นเหล่านี้นะครับผมตรงหน้าผมเนี่ยนะมันอาจจะเทียบเท่าพวกงานแท้จากต่างประเทศไม่ได้ซึ่งไม่ต้องอาจหรอกเทียบเท่าไม่ได้แน่ๆเพราะว่าในงานประเภทนั้นเนี่ยนะครับคนที่สะสมจริงๆแล้วเขาใช้ในการเดินป่าหนักๆเนี่ยเขาจะเล่นกันตัวแบบท็อปๆเลยแต่ตัวนั้นต้องใช้งานจริงๆนะเพราะถ้าเกิดว่าสะสมจริงถ้าเกิดว่าสะสมเนี่ยนะฮะบางทีก็อาจจะแบบพันนึงอาจจะได้แค่ไม่ถึงเล่มนะต้องพันกว่าได้เล่มนึงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนก็เลยต้องชั่งใจนิดหนึ่งสำหรับการเข้าไปเล่นในวงการมีดนั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะโอเคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาให้ทราบว่าตรงนี้มันเป็นงานจีนนะครับเพราะว่าผมก็จะบอกตรงๆเสมอเนาะทีนี้ความน่าเล่นน่ะมันเป็นยังไงบ้างและความหลากหลายเป็นไงบ้างมาครับเดี๋ยวพามาชมครับ ขออนุญาตเปิดด้วยไซส์แบบใหญ่ๆเบิ่มๆก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวนี้มันจะตีตาโลโก้เป็นของงาน Browning ซึ่งผมก็จะมีของที่เป็นแบบ งานประเภทแบบ Browning เนี่ยอยู่หลายกล่องอยู่พอสมควรนะครับนะแต่ว่า อย่างที่บอกไปว่าเป็นงานจีนนะครับเนาะแต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับมันใช้งานจริงได้นะสบายใจได้เลยแต่เพียงแค่ว่าตัวเกรดวัสดุของงานเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับพวกงานที่เป็นแบบพรีเมียม high-end นะครับผมแต่ว่าใน ตลาดบ้านเราเนี่ยนะครับตามขายทั่วๆไปเนี่ยมันคมเหนือกว่าแน่นอนนะครับเหนือชั้นกว่าแน่นอนเนาะอ่ะผมจะเริ่มจากตัว Big Bum ไซส์ใหญ่สุดเลยแล้วกันนะครับตัวเนี้ยสี่ร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งน่าจะเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดละ volume ของการใช้งานเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเนี้ยนะครับมันสามารถใช้งานได้หนักกว่าเดิมนั่นเองนะครับผม ตัวใหญ่ของ Browning นะครับพร้อมกับแท่งแมกนีเซียมเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยจบราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทฟรีค่าจัดส่ง แล้วความน่าใช้ของมันก็คือด้วยความที่สรีระของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้หนักหน่วงกว่าเดิมเหมาะกับคนมือใหญ่ๆนะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยเวลาใช้งานจริงนะครับมันสมบุกสมบันได้มากกว่าเนาะระบบตัวฟังก์ชันของเขาเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายนะครับเช่นบริเวณตรงปลายของใบมีดในลักษณะที่พับแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นที่ตัดสาย belt ได้นะครับ นะไล่ระดับมานะ ก็ ด้านหลังนะเป็นระบบ flipper หรือว่าตัวช่วยเปิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวระบบกลไกนะในการเปิดซึ่งความ flow เนี่ยมันจะไม่เท่ากับพวกที่เป็นงานแท้นะครับ ถ้างานแท้เนี่ยมันจะมีความ flow ที่มากกว่านะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเปิดง่าย แต่ปัญหาคือตอนเก็บเนี่ยเราจะต้องออกแรงปิดนิดนึงนะครับ นี่คือข้อดีและข้อเสียของเขานะครับ ถัดมาตรงท้ายเนี่ยสามารถทุบกระจกได้นะครับ เพราะว่าบริเวณตรงท้ายเนี่ยมันจะเป็นปลายหัวแหลมๆขนาดเล็กนะครับ ซึ่งพอทุบกระจกได้เนี่ย ตัดสาย belt ได้มันก็น่าเก็บไว้ในรถนะครับ แล้วถัดมาคือแท่งแมกนีเซียมตัวนี้แถมให้บางคนบอกว่าโอ้แท่งแมกนีเซียมหาซื้อด้านนอกก็ได้ก็ถูกครับ แล้วมันแถมให้ผิดตรงไหน <laughs> นะฮะบางทีบางคนบอกว่าโอ้ไอราคาเท่านี้แท่งแมกนีเซียมไม่ต้องแถมก็ได้นะนะอะไรเงี้ยหาซื้อด้านนอกก็ได้เขาแถมให้ไม่ดีเหรอพี่ <laughs> นะโอ้โหหัวจะปวดนะบางคนเนี่ย <laughs> นะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกัน แต่ว่าเราจะเน้นที่ตัว body นะครับผมคือ body เนี่ยขณะที่พับอยู่นะครับความยาวจะอยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้วนะครับหรือว่า สิบสอง เซนนั่นเองนะครับผมนะเกือบเกือบห้านิ้วนะตัวนี้เปิดใช้งานกดจาก flipper ด้านหลังได้เลยครับ นะ โป๊ะแบบนี้เลยให้มันดังโป๊ะก่อนนะครับ นะวัสดุเป็น แปด ซี อาร์ สิบสี่ เอ็ม โอ วี นะครับผมนะมันจะทำให้ตัวมีดเนี่ยมันมีความแข็งหน่อยกระด้างหน่อยนะครับแต่อึดนะใช้งานได้อึดดี ระบบตัวล็อกเป็น liner lock นะครับรุ่นนี้มันก็จะมีแบบแถบยื่นออกมาให้นิดนึงนะครับผมอธิบายละเอียดไปไหมเนี่ย ละเอียดไปเดี๋ยวมันจะได้จำนวนที่น้อยนะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะสำหรับในรุ่นนี้นะครับ นะอ่ะให้ดูอีกรอบนึงหมับเขาให้ นะสีสันต่างๆเนี่ยดูมีความเป็นวินเทจผสมยุคสมัยใหม่นะครับเนาะนะ ก็ท่านใดสนใจก็บอกคุณแม่แล้วกันว่าเอาตัว Browning นะครับ Browning ตัวใหญ่พร้อมแท่งแมกนีเซียมแบบนี้นะครับก็จัดไป นะในรายการนี้นะมีให้บริการน่าจะเหลือไม่มากแล้วเพราะว่าตัวไซส์ใหญ่ๆนะผมก็สั่งมาจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนจะเล่นกันในไซส์ที่เหมาะๆมากกว่า บางทีใหญ่เกินแล้ว ปล่อยยากนะครับปล่อยยากก็เลยไม่ได้ไม่ได้ตุนไว้เยอะมากนั่นเองนะครับเนาะอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับในรุ่นที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปให้ไวหน่อยเพราะว่า แต่ละท่านเนี่ยน่าจะอยากดูที่มันแบบหลากหลายนะครับจะได้เป็นตัวเลือกด้วยสำหรับคนที่จะซื้อนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปให้ไวหน่อยแล้วกันนะครับ ตัวที่สองของวันนี้ครับเป็นงาน Browning เหมือนกันซึ่งไอตัวนี้เป็น Browning ดำที่ feeling คล้ายๆกับเมื่อสักครู่นะแต่ว่าราคาเนี่ยจะย่อมเยาวกว่าเยอะเลยนะครับทำหน้าที่ได้เหมือนกันสำหรับใครที่ไม่ได้ worry เกี่ยวกับเรื่องของ อ่าจะต้องเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนี้อะไรเงี้ยนะครับก็เก็บตัวนี้ได้เพราะว่าทุบกระจกได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัดสาย belt ได้ผมว่าควรมีนะในรถมีไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับนะเกิดอะไรขึ้นมานะครับเรายังเอาป้องกันตัวเองได้นะครับผม แล้วก็บริเวณคลิปเหน็บเนี่ยเป็นแบบสีดำแบบทึบนะครับนะแล้วก็ ในส่วนของตัว body เนี่ยก็จะเป็นดำแบบดุๆ pure ๆไปเลยนั่นเองนะครับ นะเปิดจาก flipper ด้านบนเหมือนกันตัวนี้ โป๊ะเลยนะครับ ข้อดีก็คือตัวใบมีดของเขาเนี่ยมันมีหน้าใบมีดที่เรียบครับ แล้วก็ปลายมันจะแบบงุ้มๆนิดนึงเนี่ยทำให้การใช้งานของตัวนี้เนี่ยบางทีเป็นมีด backup อะใช้ทำข้าวแทนตัวมีดหลักได้นะครับนะเพราะว่าหน้ามีดค่อนข้างแบนราบเนาะใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกกว่านั่นเองนะครับ ระบบล็อกก็ยังคงเป็น liner lock เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบระบบ liner lock มากกว่า frame lock นะครับ โดยส่วนตัวนะ โดยส่วนตัวนะแล้วแต่ความชอบนะครับผม อ่ะ ก็ตัวที่สองของวันนี้นะครับ เป็น Browning สีดำนะครับ ตัว สองร้อยห้าสิบ นะครับ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆ ก็ บริการเก็บเงินปลายทางมีให้ครับผมนะชำระที่ปลายทางได้ นะสินค้าทุกชิ้นเลยนะครับ ถัดมาตัวที่สามครับ เป็นรหัส ดี เอ สามสี่สาม นะครับ ดี เอ สามสี่สาม นะตัวนี้ก็ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ นะครับ แต่ว่า มันจะได้เป็นผิว body ที่เป็นไม้ๆหน่อยนะครับ feeling ไม้ๆแล้วก็มีความเป็นแบบตรงๆนิดนึงนะครับ ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยก็จะแคบลง เพราะว่าตัวนี้มันทุบกระจกได้อย่างเดียว ทุบกระจกได้อย่างเดียว แต่ว่าตัดสาย belt ไม่ได้นะครับนะ โป๊ะเลยครับ ใบมีดก็จะมีความแบบตรงๆนิดนึงนะครับ มีระบบ Assist Open หรือว่าตัวช่วยเปิดบริเวณนี้ครับ กดนิดเดียวเนี่ยมันจะเด้งไปสุดเลย นะครับ เป็นรุ่น ดี เอ สามสี่สาม นะครับ ตัวนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ กดที่ด้านล่างแล้วก็พับลงมาแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ทันทีเหมือนกันนะครับเนาะ อ่ะโอเคครับ ตัวที่สามของวันนี้นะ ไปเร็วๆนิดนึงจะได้เห็นงานที่หลากหลายนะครับ ตัวที่สี่นะครับ เป็นรหัส เอ็กซ์ เจ็ดสิบสาม ไอ้เจ้านี่เนี่ย เอ็กซ์ เจ็ดสิบสาม เนี่ยมันเป็นโมเดลที่หลายคนนะชอบเพราะว่าไซส์ของมันอ่ะค่อนข้างกระทัดรัดกว่าในรุ่นอื่นๆนะครับ แถมประกับด้านข้างเนี่ยมันได้เป็น จี สิบ ด้วย มันเหนียวมันหนึบมือนะครับ แต่ว่า body ของเขามันจะค่อนข้างเล็ก ทีนี้คนที่มือใหญ่เขาก็จะไม่ชอบนะครับ แต่ว่าความแข็งเนี่ยเราลองกดแบบนี้แล้วมันไม่ยวบนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ทีนี้ขณะที่พับอยู่นะครับ จะอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่งนะครับ สี่ นิ้วครึ่งนะ นี่สี่นิ้วครึ่ง สีออกเทาๆหม่นๆนะครับ แล้วก็ตัดสาย belt ได้ครับ ทุบกระจกไม่ได้ฮะ ไอตัวนี้มันเป็นปากแบนๆนิดหน่อยนะ ใช้เป็นไขควงแบบปากแบนได้นะครับ มีระบบ flipper ไว้ให้ครับสำหรับรุ่นตัว เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด นะครับ กดที่ด้านหลังโป๊ะเลยครับผม ใบมีดเนี่ยเปิดได้ค่อนข้างไว แล้วก็การใช้งานเนี่ยตัวระบบค้ำก็จะเป็น liner lock นะครับ คลิปเนี่ยแบบทึบแบบนี้เนาะ ข้อดีคือมันค่อนข้างไวน้ำหนักเบานะ ป้องกันตัวนี่คือเปิดโป๊ะป้านี่คือค่อนข้างไวเลย แต่ทีเนี้ย อีกจุดหนึ่งก็คือการใช้มือเดียวในการจัดเก็บเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานิดนึง เพราะว่าตัวก้านค้ำเนี่ย liner lock นะครับ เหมือนเหมือนมันต้องออกแรงนิดนึงนะครับนะต้องออกแรงนิดนึง ด้วยความที่มันมีตัวระบบ Assist Open ด้วยการปิดด้วยมือเดียวนะก็เลยกลายเป็นเรื่องยากนะครับแต่เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเหมาะกับการที่ใช้สองมือมากกว่านะถ้าถ้าสองมือไม่มีปัญหานะครับผมกึ๊บแล้วก็ปิดได้เลย นะ ก็สำหรับเจ้า เอ็กซ์ เจ็ดสิบสาม ตัวนี้ก็ ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่าส่งห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่ชอบใช้งานแบบมือเดียวผมแนะนำว่าอัปเกรดไปอีกสักหน่อยเก็บตังค์ไว้สักห้าร้อย หกร้อยบาทเนี่ยนะครับก็ก็ได้แล้วนะครับตัวที่เป็นเปิดปิดด้วยมือเดียวคล่องๆนะคมมากๆงานแท้ด้วย นะจะเป็นของพวกแลนพวกซาเลนมูพวกกันโซ่เนี่ยครับก็มีให้ให้ให้ละแต่เหมือนกันโซ่ที่ร้านจะหมดนะครับยังไม่ได้สั่งเข้ามาเลย ต่อมาครับตัวที่ห้าของรายการวันนี้ของ Browning ก็คือ หรูหรา หรูหราหมาเห่าโอ้โหหรูหราเหลือเกิน ไม่รู้จะติดหรูไปไหนนะครับบริเวณตรงด้านบนเนี่ยมันจะมีแถบเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆจำนวนมากเรียงกันบริเวณด้านบนเป็นลวดลายนะครับทำให้การจับเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามีความแบบสากๆมือนิดหน่อย นะให้ฟีลลิ่งอารมณ์ว่าเฮ้ยมั่นใจได้ว่าฉันไม่ลื่นแต่ก็ยังคงลื่นเหมือนเดิมนะสำหรับผมมองว่ามันยังลื่นอยู่ส่วนประกับไม้เนี่ย ก็เวลาจับนะครับผม มันช่วยให้ผิวสัมผัสดีขึ้นถ้าเป็นแบบเพลินๆแบบนี้อย่างเดียวเลยเนี่ยนะครับแบบผิวนี้เลยอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่ามันลื่นเกินนะถ้าเป็นผิวเนี่ยเลยนะถ้ามีผิวไม้แทรกมาบ้างเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับ นี่คลิปเหน็บแบบทึบสีดำเนาะนะฮะเปิดออกมาโป๊ะ โอ้โหเปิดไวจริงไวจัด โอ้โหเปิดโคตรไว โอ้มันลายไอ้ตัวเนี้ย ตรงปลายเนี่ยเป็นปลายแหลมนะครับก็จัดอยู่ในมีดประเภทพับแบบ fighter ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็โอ้โหเพิ่งจะเห็นนะครับด้านบนมีตัวรองนิ้วให้ด้วยสำหรับ เอฟ แปดสิบเอ็ด นะ ไอ้เจ้านี่มันลายแฮะ โอ้เดี๋ยวผมเอาไปหน้าปกเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเพิ่งจะเข้ามาที่ร้านเราด้วยนะครับตัวเนี้ยนะเป็นคอลเลกชันที่มีมานานแล้วนะเมื่อก่อนนะเคยเข้ามาแต่ว่าไม่ได้เคยออกหน้าจอมันโดนขายหลังบ้านไป นะฮะก็เลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยได้ขึ้นนะครับแต่ทีนี้พอขึ้นมาปั๊บเนี่ยโดดเด่นใช้ได้เลยทีเดียวนะซึ่งผมเองเป็นคนที่ชอบสีทองอยู่แล้วก็เลยอ่อนไหวกับสีทองนิดนึงนะครับบริเวณตรงตัวล็อกเป็นระบบ liner lock ครับมันก็จะมีแบบเป็นเงี่ยงๆเล็กๆนะให้เราเอามือสอดไว้แล้วก็วางแบบนี้ด้านบนเนี่ยโอ้กระชับใช้ได้เลยทีเดียวแต่ยังไงก็ตัวจับผมว่าก็ยังแอบลื่นเกินนะในขณะที่มันมีตัวพื้นผิวแบบนี้เยอะเนี่ย นะมันทำให้มันลื่นนะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเหมือนจะช่วยได้นะแต่ก็ได้นิดหน่อยนะแต่ก็โอเคนะก็ยังก็ยังแน่นกระชับอยู่ยังถือว่าปลอดภัยอยู่นะครับเวลาจับนะครับน้ำหนักก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะตึงมือด้วยนะตื้อๆมือไม่ถึงกับวงวงนะโอ้ใช้ได้ใช้ได้ เอฟ แปดสิบเอ็ด ใช้ได้นะครับ นะใบมีดก็ดูเฟี้ยวฟ้าวดีดูสีออกเทาๆนะครับไม่ได้ดูแบบแก่มากนะครับแต่ว่าปัญหาก็เหมือนเดิมก็คือต้องตอนปิดเนี่ยนะครับผมมือเดียวน่าจะไม่ได้ เพราะว่าด้านในของระบบลูกปืนตรงนี้นะครับผมมันจะมีตัวช่วยเปิดอยู่เวลาเปิดอย่างเงี้ยสะดวกเวลาเปิดออกสะดวกเวลาปิดกลับเนี่ยมันจะตื้อมือนะครับ ก็ก็แลกกันไปแลกกันไป นะครับ อ่า เอฟ แปดหนึ่ง ครับ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่หว่า ไม่ใช่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ นี่นี่ราคาขึ้นอยู่นี่ครับ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ นะอ่ะ โอเค ไล่กันเรื่อยๆครับนะ ตัวที่ห้าไปแล้ว ตัวที่หก ไหนดูซิ อ่ะ ตัวนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ เป็น ดี เอ สามสี่แปด นะ ก็โมเดลนี้เคยขึ้นมาแล้ว แต่ว่ารู้สึกมันจะไม่ค่อยประทับจิตประทับใจใครหลายคน แต่ผมมองว่ามันเท่นะ โดยส่วนตัวมองว่ามันเหมือนพวกมาสค์ไรเดอร์ในสมัยก่อนนะที่แต่งชุดสีออกเทาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย แล้วก็มันจะดูมีความแบบ เฮ้ย ฉันก็ทำได้อย่างคนอื่นอะไรเงี้ยนะ มันดูทำได้หมด เปิดฝาจีบเนี่ยได้ เอาไปไขควงได้อะไรได้นะครับผม มันค่อนข้างทำงานได้หลากหลาย แล้วก็ดูแน่นหนาดีด้วยนะครับ แต่เพียงแค่ว่าดีไซน์เนี่ยมันอาจจะดูแบบ อืม จะว่ายังไงดี บางมุมมันก็ดูทันสมัย บางมุมมันก็ดูแบบแอบแอบแก่ๆนิดนึงนะครับ แต่ก็พอเปิดออกมาเนี่ยนะครับ อ่ะสะบัดนะครับ ต้องสะบัดนะ แสดงว่า Acid Open ไม่สุดนะครับ ไม่ใช่มันพังนะ แต่มันเปิดได้นิดเดียว เพราะฉะนั้นต้องสะบัด ถ้าใจโป๊ะก็คือสะบัดแบบนี้จบเลยนะครับ เนี่ยนะ คือดีไซน์เนี่ย ตรงใบมีดเอยอะไรเอย มันก็ดูโอเคนะ เป็นปลายงุ้มนะครับ เป็นปลายงุ้ม เนี่ย ดีไซน์มันเหมือนจะดูบางมุม มันเหมือนจะดูทันสมัย บางมุมมันก็จะดูแบบแก่ๆ <laughs> ผมว่ามันอาจจะแบบก้ำกึ่งไปหน่อยนะ ก้ำกึ่งในการตัดสินใจทำให้มันดูแบบ เอ้ย มันจะใช่ก็ไม่ใช่วะ มันจะโดนใจก็ยังไม่โดนไม่สุดนะ มันจะแบบดูสวยก็ยังสวยไม่สุดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ทำให้คนละลังเล นะแต่ถ้าเราชอบเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ ผมว่ามันน้ำหนักมันดีด้วย น้ำหนักดีใบมีดเนี่ยค่อนข้างได้เนื้อมีดแบบเต็มๆนะ ไม่ได้มีส่วนโค้งส่วนเว้าที่มันเยอะมากนะครับ จะมีแค่รูลมตรงเนี้ยนะครับ อ่า แล้วแต่ความชอบนะ ก็ ดี เอ สามสี่แปด นะครับ สองร้อยห้าสิบ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะครับ มาใครที่ชอบความหลากหลายในการเล่นมีดนะครับผม ผมว่าเก็บไว้อย่างเงี้ยนะ มันก็ดูเพลินๆดี มันดูแตกต่างนะครับ แนะนำพี่ๆเอาชั้นโชว์มีดแบบว่าอะคริลิกก็ได้นะครับ ไปตั้งไว้แล้วเอามีดวาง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 เนี่ย โอ้โห เลิศนะฮะ ดูแล้วมีความสุขเหลือเกิน ถัดมา ไอ้ยะ ลูกศรตัวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะ สองร้อยห้าสิบ บาท ค่าส่ง ห้าสิบ บาท เอ้ย นี่จ้าบ ไอ้นี่มันจ้าบใช้ได้นะ สำหรับ เอฟ หนึ่งสามศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล เอฟ หนึ่งสามศูนย์ พื้นผิวที่ได้ว่าแอบใส่ จี สิบ มาให้ด้วยฮะ สองจุดเลย แต่ตรงกลางเนี่ยนะครับ เป็น เอ่อ สแตนเลสหรือเปล่าเนี่ย เหมือนอลูมิเนียมมากกว่านะเนี่ยนะฮะ ลักษณะพื้นผิวเป็นลูกศรเลยนะครับ นะ เรียกมันง่ายๆแล้วกัน Browning ลูกศรแล้วกัน เนี่ย ไอ้ Browning ลูกศรนี่มันลักษณะมันตรงๆนะครับ โอ้โห อย่างกับอุลตร้าแมน ลักษณะเหมือนเครื่องมือเครื่องใช้ในในแบบอุลตร้าแมนเลยฮะ โอ้โห เป็นลูกศรด้วยนะเป็นครีบปลาด้านข้าง นะทุบกระจกได้ไหมไม่น่าจะได้นะแต่ไว้ป้องกันตัวคือกำแบบเนี้ยทุบอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังพอได้อยู่นะครับ กระจกนี่ไม่แน่ใจนะคิดว่าไม่น่าจะได้นะฮะ ด้านข้างก็ มีสันหยักไว้ให้นะครับเวลาจับป้องกันตัวน้ำหนักก็ไม่ได้เบามากนะ ไม่ได้เบามากที่ได้ปัญหามาอยู่ที่การใช้งานแล้วคือถ้าเกิดใครเล่นไม่ค่อยชำนาญเนี่ยจะงงว่าให้มันเปิดฝั่งไหนกันแน่วะ <laughs> อีฝั่งนี้ก็เป็นแง่งๆนะฮะกดไม่ลงจะใช้จริงกดฝั่งนี้เฉยเลยนะไม่ออกนะครับไม่ทันการท่วงทีนะนะเพราะฉะนั้นต้องแบบ จะป้องกันตัวก็คิดดีๆนิดนึงนะครับพยายามเปิดตรงข้ามจากฝั่งที่มีรอยหยักแบบนี้นะครับกดตรงข้ามแบบนี้ นะโอ้โห เปิดไวฮะ <laughs> เออมันเปิดไวฮะ โอ้มันร้ายมันร้ายนะครับแล้วเหมือนคมเนี่ยจะมีแค่ด้านล่างอย่างเดียวนะครับด้านบนจะเป็นสัน slope นะไม่ใช่คมนะพี่ๆดูไม่ต้องระแวงมือตามนะครับบางคนดูผมจับมีดแล้วรู้เสียวไปถึงท้องน้อยเลย <laughs> รู้สึกว่ามันจะบาดมือเมื่อไหร่วะเนี่ยนะไม่ต้องห่วงนะครับในกล้องเนี่ยเหมือนจะจับแบบระยะใกล้ๆเหมือนจะดูแบบอันตรายใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่อันตรายนะครับผมห่างห่างไกลจากความอันตรายเยอะเลยนะฮะ ตรงปลายเนี่ยเป็นปลายแหลมนะเป็นปลายแหลมแล้วก็เหมือนจะขว้างได้ด้วยไอ้ตัวเนี้ยแต่ว่าเพียงแค่น้ำหนักเนี่ย ด้ามมันหนักไปสำหรับการขว้างนะคิดว่าถ้าขว้างคงจะไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะพิ้วขนาดไหนนะเดี๋ยวลอง test ให้ นะเดี๋ยววันไหนว่างๆจะไป test ดูนะครับผมเพราะว่าไอ้ตัวนี้เป็นลักษณะลูกศรเลยผมคิดว่ามันน่าจะขว้างได้ นะเหมือนลูกศรคันธนูนะครับระบบล็อกเป็น liner lock นะครับผม นะการค้ำเป็น liner lock นะเออมันก็ดูจ้าบใช้ได้นะเนี่ย แล้วความคล่องตัวอ๋อมันมี assist open อยู่นะก็ยังติดหนืดๆอยู่เหมือนเดิมอะ เวลาพับเก็บก็ยังหนืดๆอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ก็สองร้อยห้าสิบครับค่าส่งห้าสิบบาทนะ F สามหนึ่งศูนย์ F F หนึ่งสามศูนย์นะไม่ใช่สามหนึ่งศูนย์ F หนึ่งสามศูนย์นะครับ แบบนี้เลย โอเค ก็จบไปนะสำหรับงานที่ตีตาโลโก้ของ Browning นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็จัดได้ที่ในแบรนด์อื่นๆเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจอยู่หลายรุ่นเหมือนกัน ถ้าชอบความแบบ feeling ใหม่ๆ อารมณ์แบบ ใหม่ๆนะครับผมแนะนำว่าให้มาแนวๆพวกชองหมิง ไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นมีดที่ฉีกเลยฉีกแนวเลยฉีกแนวนักสะสมไปเลย นะครับชองหมิงเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสีออกฟ้าๆกับสีแดงนะครับอ่ะให้ดูเลยดีกว่า นะครับสองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ เนี่ย ฉีกเลยใครชอบชองหมิงนะครับมาแนวเนี้ยฉีกเลย นะ ไม่ได้แย่นะครับ feeling ดี mood ออกไม้ไม้ผสมพวกงานเรซินนะครับที่ทำออกแบบมาได้ดูหรูหราพอควรใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแต่รูปลักษณ์ของใบมีดเนี่ยต้องยอมรับว่าชองหมิงออกแบบมาได้หล่อแบบ standard เนี่ยนะครับผมอ่ะให้ดูใกล้ๆมับด้านล่างเป็นไม้เนื้อเบานะครับแล้วก็ถัดมาเจองานเรซินสีออกแดงๆนะครับโลโก้ของชองหมิง นะใบมีดเนี่ยหล่อ standard หล่อมาตรฐานชายไทย นะเป็นรุ่น ซี เอ็ม หนึ่งสองเจ็ด น้ำหนักดีรุ่นนี้ต้านสนิมดีนะครับไม่ค่อยเป็นสนิมเท่าไหร่ในส่วนของใบมีดนะแต่สนิมมันดันจะมาเกิดบริเวณไอตัวที่ ตามด้านในนะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ต้องจัดเก็บให้ห่างๆความชื้นนิดนึงนะครับ นะถัดมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ สีออกคำคลามน้ำเงินน้ำเงิน นะครับนี่ คำคลามน้ำเงินน้ำเงิน ซี เอ็ม หนึ่งสองเจ็ด นะครับแต่ว่าโมเดลตัวนี้จะเป็นเรซินสีฟ้านะแล้วแต่คนชอบใบมีดเหมือนกันเดะเลยต่างกันแค่สีของเรซินนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดได้นะครับนะ สองร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับชองหมิงนะครับค่าส่งห้าสิบบาทนะฮะ ก็ มีให้บริการน่าจะอย่างละสามเล่มนะครับไม่ได้เอามาเยอะเพราะว่าเคยเอามาเยอะแล้วติดมือกว่าจะระบายออกได้ก็แทบแย่เหมือนกัน <laughs> นะครับอ่ะไปต่อ นอกจากชองหมิงแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบฉีกๆแนวเลยก็คือจะเป็นของ เอส โอ จี นะครับที่มีให้ดูกันอยู่สามรุ่นเหมือนกัน ที่ว่าฉีกแนวเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับคุณผู้ชมคือมันจะเป็นงานพวกกราฟิก เนี่ยอย่างตัวเนี้ยกราฟิกมาเลยนะครับกราฟิกรูปกวางของ เอส โอ จี ซึ่ง body อ่ะหล่อนะ มีครีบฉลามด้านข้างด้วย นะครับเป็นครีบปลาด้านข้างตรงกลางเนี่ยเป็นไม้นะครับ ด้านข้างเองก็เป็นคลิปเน็บแบบโปร่งนะครับผมใบมีดออกสีเงินเงินนิดหนึ่ง นะครับเปิดออกมา โป๊ะต้องสะบัดนิดนึงนะครับ เป็นรูปของกวางมูดครับอันนี้ก็จะเข้ามาสู่งานอาร์ตละไอ้เรื่องของการใช้งานเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่คนที่ได้รุ่นนี้ไปเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะใช้เพราะว่าบางทีการเอามีดที่มีการกราฟิกไปใช้เนี่ยพอมันเกิดริ้วรอยบนใบมีดแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยสวยทีนี้ก็จะกลายเป็นว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยจะได้ไปแล้วแล้วอุปสงค์ในการใช้มีดเนี่ยค่อนข้างน้อยละ เนี่ยอาจจะได้แค่ตัดเชือกเปิดกล่องพัสดุอะไรประมาณนี้งานกระจุงกระจิงแต่พอเป็นงานกระจุงกระจิงปั๊บกับมีดที่มันหนักเกินเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับชอบที่มันพลิ้วๆเล็กๆมากกว่า นะลักษณะก็จะมาประมาณนี้ เนี่ย พอตัดกล่องพัสดุนะครับส่วนใหญ่ลูกค้าผมที่ซื้อไปเนี่ยเขาจะเอาตัวเนี่ยนะครับผม เอ็กซ์ สี่สิบสี่ กับ เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะครับผมเอาไปใช้ในการตัดกล่องพัสดุซึ่งความเหมาะสมของมันเนี่ยนะครับมันจะเป็นเล็กๆแบบนี้ คือมันพกไปลักษณะเหมือนพวงกุญแจเปิดขวดฝาจีบก็ได้นะครับตัดกล่องพัสดุก็ได้นะใช้การแบบเปิดนะครับผมโดยการ หยิบแบบอย่างนี้ก็ได้นะแต่เมื่อกี้จะลองดันดูว่ามันออกหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็จะฝืดๆเนี่ยนะไอ้ฝืดไม่ฝืดหรอกแต่ว่ามือผมใหญ่นะพอมือใหญ่ๆปั๊บเนี่ยเปิดลำบากนิดหน่อยนะครับแต่ก็เปิดได้อยู่แบบนี้นี่ นะครับ เอ็กซ์ สี่สิบสี่ ถ้า ball bearing มัน flow กว่านี้ผมว่าน่าใช้กว่าเดิมเยอะเลยนะครับแต่นี่ก็ ก็ก็ใช้ได้นะเนี่ยก็นิยมซื้อไปเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบงานเอาไปเปิดกล่องพัสดุที่บ้านหรือว่าใช้แบบง่ายๆเนาะ ระบบล็อกก็เป็นแบบเอ่อ liner lock นะครับผมนะพับลงปั๊บ นะหรือจะหยิบเปิดอย่างนี้ก็ได้หรือใช้การดันก็ได้นะครับใช้นิ้วโป้งเนี่ยดันนะครับเอาตรงเนี้ยนิ้วอื่นเนี่ยจับตรงบริเวณด้านข้างไว้แล้วก็ดันขึ้นมานะครับผม ดันขึ้นมา ปุ๊บเนี่ยแล้วก็เปิดเลยปุ๊บนะฮะนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เนาะอ่ะเป็นโลโก้ของกวางมูดนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันไม่แพง มันน่าจะร้อยห้าสิบมั้งเนี่ย ร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบบาทก็จบที่สองร้อยนะครับเนี่ยคนนิยมใช้ตัวเนี้ยตัวหนึ่งละนะฮะเป็น เอ็กซ์ สี่สิบสี่ เนาะ งานบัคนะครับไปเปิดกล่องพัสดุหรืออีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นรุ่นนี้รุ่นจิ๋วๆเนี่ยเมื่อก่อนเอามาเยอะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เอามา นี่ เอ็กซ์ หนึ่งหนึ่ง ไอตัวเนี้ยมันก็จะแบบเอ่อมาตรฐานของมันก็คือมันจะดูเหมือนมีดพวกไซส์ใหญ่ทั่วๆไปนะครับมันจะมีความเหมือนแมลงหรือบางคนก็เรียกว่านกกระจิบนกกระจอกอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมันก็ดูใช้ได้อยู่นะนะเวลาการเปิดก็เหมือนกันครับลักษณะเดิมก็คือใช้การเปิดแบบ ตรงเนี้ยจีบขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะแบบแน่นๆนิดนึงนะ เพราะว่าทำระบบ ball bearing ไม่ค่อยดีแต่การพกพาเนี่ยมันสะดวกนะครับ การพกพามันสะดวกมาก แต่ว่าที่ขายดีสุดก็คือจะเป็นรุ่นเมื่อสักครู่นะครับ เอ็กซ์ สี่สิบสี่ มากกว่าเพราะว่ามันมันเปิดขวดฝาจีบได้ด้วยลักษณะเหมือนพวงกุญแจแต่ว่าตัวนี้คือมันจะจับกระชับนั่นเองนะ จับกระชับแต่มือใหญ่ก็มีปัญหาอยู่ดี <laughs> อ่ะมันเป็นตัวเลือกในการเปิดขวดแล้วกันนะครับทีนี้กลับมาที่ เอส โอ จี กลับมาที่ เอส โอ จี ตัว ที่บอกเมื่อสักครู่ว่าเป็นลายกราฟิกนะครับ ที่เป็นลายกราฟิกเมื่อเมื่อคู่นี้ก็คือจะเป็นกวางมูดนะครับก็คือตัวนี้ นี่ ทีนี้การทำงานในการหนักๆเนี่ยพอมันไม่ได้ปั๊บเนี่ยคนก็เลยไม่ค่อยนิยมใช้ยกเว้นจากว่าพี่ๆตังเหลือๆอยากจะเก็บไว้อะไรนะครับผมแล้วมันโชว์สวยดีส่วนใหญ่เวลาเขาวางโชว์เนี่ยเขาก็จะเอาไปวางบนแท่นวางเนาะหลายๆอันอันนี้มีกวางมูดอันนึงมีหมาป่าอันนึงเป็นหมีวางเรียงเป็นชั้นๆไปแล้วมันก็จะดูสวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ เอส โอ จี กวางมูดนะครับ ก็จบราคาที่สองร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ อ่ะโอเค ถัดมาอีกหน่อยก็ได้ feeling เหมือนกันทรงเดียวกันแต่รอบเนี้ยนะครับทรงเดียวกันเมื่อกี้นะแต่คนละสี ได้เป็นสีดำตัวดำทึบละทีนี้มันก็จะแบบอารมณ์ที่แตกต่างก็คือมันจะมีความดุความ dark กว่าแต่ว่าทุกอย่างอะสรีระเหมือนกันเดะเลยนะ สรีระเหมือนกันเดะเลยแต่พอเอามาทำเป็นใบดำปั๊บเนี่ยมันน่าใช้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าคนเขาก็จะไม่ได้แบบมา worry เรื่องของสีที่มันจะถลอกออกจากใบมีดนะครับแต่คนเขาจะมาดูว่าเออเฮ้ยมันมันใช้งานน่าจะหนักได้มากกว่า ต่อให้ใบมีดที่เป็นสีดำมันถลอกมันก็คือร่องรอยแห่งชายชาตรีอ่ะมันมีการใช้งานจริงอ่ะไม่เป็นไรนะครับเขาก็จะขยับมาเล่นรุ่นนี้กัน นะครับสำหรับ เอส โอ จี นะครับเนาะเหมือนกันเดะทุกอย่างอ่ะแต่เพียงแค่สีคนละแบบแค่นั้นเองนะครับ ก็ตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบเหมือนกัน ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับอันไหนฟรีค่าส่งเดี๋ยวผมบอกให้นะครับพี่ๆผมต้องบอกอย่างเงี้ยทุกครั้งอ่ะหลายคนก็จะเบื่อบอกเอออาจารย์ก็รู้อยู่แล้วว่าค่าส่งเท่าไหร่อะไรยังไงนะแต่ว่าบางคนเขาไม่รู้ดิพี่ <laughs> บางคนเนี่ยบางทีแบบดื้อๆดื้อดึงก็มีนะ ดื้อดึงก็มี นะอ่ะโอเค แล้วก็อีกหนึ่งเล่มนะครับตัวนี้จะเป็น กล่องสีดำเนาะ เอส โอ จี ก็แบบทรงตะเกียบเลยจริงๆมันมีซองแบบนี้ให้นี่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 เคยเป็นรุ่นที่ขายดีนะฮะปัจจุบันเหลือหนึ่งตัวไม่รู้ว่าที่ที่ติดมือเนี่ยอาจจะเป็นว่าคนไม่รู้หรือเปล่านะครับสองร้อยห้าสิบเหมือนกันค่าส่งห้าสิบบาทไอ้ตัวเนี้ยมันก็ร้ายกาจอยู่แต่ปัญหาของเรื่องของการพกพานี่แหละต่อให้เป็นซองเนี้ยก็จริง แต่ซองเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับบอกเลยถ้าพลิกกลับมาเนี่ยคือหล่นเหมือนกัน เห็นไหมฮะเฮ้ยมีเรื่องมีราวจะมาป้องกันตัวปรากฏว่าไอ้นี่หล่นหายไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยเลยฮะ เนี่ยในปัญหาแต่แต่ถามว่าเป็นไงอาจารย์แล้วการใช้งานเป็นไงบ้างโอ้โห โป๊ะ <laughs> คมจัด ออกคือยอมรับว่าออกแบบคมอะมาได้ดี ป้องกันตัวได้เปิดกล่องพัสดุได้น้ำหนักการพกพาเบาแต่ปัญหาคือมันจะหล่นหายหรือเปล่านี่แหละมันเบาจัด มันเบาจนแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันหล่นน่ะนะฮะบางทีหล่นมาก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงนะฮะ <laughs> อ่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าใครชอบแนวนี้แต่แต่ความคมมันออกแบบมาดีพี่ลองดูอัตราการเปิดคมนะครับมุมและองศาของเขาเนี่ยไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เนาะนะครับระบบล็อกก็เป็นแบบ การค้ำนะครับนะเป็น liner lock เนาะแล้วก็เก็บสองมือน่าจะปลอดภัยกว่าไอ้ตัว อย่าไป <laughs> ไว้ใจเลยฮะมันจับไปเต็มไม้เต็มมือเดี๋ยวงับมาโป๊ะมือนี่เลือดออกเลยนะครับผมนะเพราะว่าความคมนะได้แต่ความปลอดภัยเนี่ยต่ำไปนิดนึง นะครับแต่ก็แต่ก็ชอบนะโดยส่วนตัวผมชอบแบบนี้เพราะว่ามันดูแบบกระทัดรัดแล้วเวลาพกพาไปมันดู น่ารักมากกว่าโหด <laughs> อ่ะใครชอบไอ้เจ้าทรงตะเกียบตัวนี้ก็จัดไปแล้วกัน เอส โอ จี ทรงตะเกียบนะครับสองร้อยห้าสิบนะค่าส่งห้าสิบบาทนะครับโอเคเป็นไงบ้างครับพี่ๆจุใจกันหรือยัง <laughs> สำหรับงานเหล่านี้นะ ถ้าชอบงานมีดพับอีกบอกนะครับเดี๋ยวจัดให้รีวิวแบบเต็มๆให้รับชมกันนะครับส่วนท่านใดที่สนใจก็ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง ส ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับ บ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านเนาะก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม